สมบัติที่ทรงคุณค่ามากที่สุดในแง่ของการเงิน น่าจะหนีไม่พ้นความสามารถในการสร้างรายได้ ด้วยการประยุกต์ความรู้และก็ทักษะที่มีอยู่ให้เข้ากับงานที่คุณทำ บางครั้งคุณอาจจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณครอบครองไป อย่างเช่น บ้าน รถ งาน และก็เงินฝากในธนาคาร แต่ตราบใดที่คุณยังมีความสามารถในการสร้างรายได้ คุณย่อมนำสิ่งเหล่านั้นกลับคืนมาได้ทั้งหมด หรือเผลออาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ลองสำรวจพรสวรรค์และก็ความสามารถเฉพาะตัวของคุณเป็นระยะๆนะคะว่าอะไรที่คุณทำได้ยอดเยี่ยมเป็นพิเศษ คุณเก่งเรื่องไหน อะไรที่คุณทำได้ง่ายๆ และทำได้ดีทั้งที่เป็นเรื่องยากสำหรับคนอื่น ลองย้อนกลับไปพิจารณาอาชีพของคุณ แล้วก็ดูว่าอะไรที่มีส่วนสำคัญที่สุดที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนตัว และหน้าที่การงานในปัจจุบัน คุณถูกออกแบบมาให้รู้สึกเพลิดเพลินไปกับการทำสิ่งที่คุณทำได้ดีเยี่ยม ลองถามตัวเองดูนะคะว่าคุณชอบทำอะไรมากที่สุด ถ้าคุณรู้สึกเพลิดเพลินกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ย่อมหมายความว่าคุณน่าจะมีความสามารถในการทำสิ่งนั้นได้อย่างยอดเยี่ยม ความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณก็คือ การตัดสินใจให้ได้ว่าอะไรคืองานที่คุณรักจริงๆ จากนั้นก็ทุ่มเทสุดชีวิตเพื่อทำงานนั้นให้ดีที่สุด ลองมองไปที่งานและก็ความรับผิดชอบทั้งหลายของคุณ อะไรที่คุณทำแล้วได้รับคำชมเชยมากมาย อะไรที่คุณทำแล้วส่งผลดีต่องานในภาพรวม และประสิทธิภาพของผู้อื่นมากที่สุด คนที่ประสบความสำเร็จล้วนใช้เวลาค้นหาสิ่งที่ตัวเองทำได้ดี และก็มีความสุขที่ได้ทำมากที่สุด พวกเขารู้ว่าอะไรที่ตัวเองทำแล้วสร้างความแตกต่างให้กับงานได้อย่างแท้จริง และพวกเขาก็ให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นมากเป็นพิเศษ คุณควรที่ทุ่มเทพลังไปกับงานหลักที่สอดคล้องกับพรสวรรค์ และความสามารถเฉพาะตัวของคุณ ซึ่งมันก็ช่วยคุณทำมันออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม และก็เกิดประโยชน์สูงสุด แน่นอนว่าคุณไม่สามารถทำได้ทุกอย่าง แต่คุณสามารถทำบางอย่างที่คุณทำได้ดีเยี่ยม บางอย่างที่เมื่อทำมันก็จะสามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างแท้จริง ทวนอีกครั้งนะคะ ก็คืออยากจะให้คุณถามคำถามสำคัญต่อไปนี้ค่ะ ถามกับตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะว่าอะไรที่ฉันทำได้อย่างดีเยี่ยมที่สุด ฉันชอบทำอะไรที่สุดในงานของฉัน อะไรมีส่วนสำคัญที่สุดที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมา ถ้าหากว่าฉันสามารถที่จะเลือกทำงานอะไรก็ได้ ฉันควรที่จะเลือกทำอะไรดี ถ้าคุณถูกลอตเตอรี่หรือว่าส้มหล่นเจอเงินมหาศาลชนิดที่ใช้ไม่หมดทั้งชีวิต และคุณสามารถเลือกทำอะไรก็ได้ในอนาคต คุณจะเลือกทำอาชีพอะไรคะ ข้อ 2 ค่ะ ลองวางแผนเพื่อเตรียมตัวเองให้พร้อมที่จะทำงานสำคัญที่สุดได้อย่างยอดเยี่ยม ให้ความสำคัญกับงานทั้งหลายที่คุณมีพรสวรรค์ มีความสามารถพิเศษ และก็มีความสุขที่ได้ทำ นี่คือกุญแจสำคัญที่จะปลดปล่อยศักยภาพในตัวของคุณออกมา หนึ่งในเทคนิคการบริหารเวลาที่มีประโยชน์มากที่สุดก็คือ การทำงานสำคัญของคุณให้เก่งขึ้น การพัฒนาตนเองทั้งในด้านการทำงานและก็ชีวิตส่วนตัว เป็นวิธีการเปลี่ยนเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะคะ ยิ่งคุณทำงานสำคัญได้เก่งเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีแรงจูงใจให้ลงมือทำมากขึ้นเท่านั้น โดยคุณจะมีพลังและก็มีความกระตือรือร้นอย่างเต็มเปี่ยม นอกจากนี้เมื่อคุณรู้ว่าตัวเองทำงานอย่างหนึ่งได้ดี คุณก็จะเลิกผัดวันประกันพรุ่งได้อย่างง่ายดาย และก็ทำงานนั้นให้เสร็จได้เร็ว และก็ดีกว่าในสถานการณ์อื่นๆ ข้อมูลแค่ชิ้นเดียวหรือว่าทักษะที่เพิ่มขึ้นมาเพียงอย่างเดียว ก็อาจจะช่วยพัฒนาความสามารถในการทำงานของคุณได้อย่างมหาศาลนะคะ ดังนั้นจงระบุงานที่มีความสำคัญมากที่สุดออกมา แล้ววางแผนพัฒนาทักษะต่างๆที่จำเป็นสำหรับการทำงานนั้นให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่ายอมให้ความอ่อนแอหรือว่าการขาดความสามารถมาฉุดรั้งคุณไว้ เพราะไม่ว่าอะไรคุณก็สามารถเรียนรู้ได้ จำเอาไว้นะคะว่าสิ่งใดก็ตามที่คนอื่นเรียนรู้ได้ คุณเองก็เรียนรู้ได้เช่นเดียวกัน คุณสามารถเรียนรู้ทักษะทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณสามารถกลายเป็นคนที่พิมพ์สัมผัสได้อย่างคล่องแคล่ว คุณสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้อย่างช่ำชอง คุณสามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็นนักเจรจาต่อรองชั้นเซียน หรือแม้แต่พนักงานขายของมือทอง คุณสามารถพูดต่อหน้าสาธารณชนได้อย่างมั่นใจ คุณสามารถเขียนหนังสือได้อย่างยอดเยี่ยมและก็เปี่ยมประสิทธิภาพ ทั้งหมดนี้คือทักษะที่คุณสามารถสร้างขึ้นมาได้ทันทีที่คุณตัดสินใจว่าจะให้ความสำคัญกับมัน ยิ่งคุณเรียนรู้และก็รอบรู้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งรู้สึกมั่นใจและก็ฮึกเหิมมากขึ้นเท่านั้น และยิ่งคุณเก่งขึ้นมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งทำงานในสาขาอาชีพของคุณได้ดีขึ้นเท่านั้นด้วย ยิ่งคุณเรียนรู้มาก คุณก็จะยิ่งต่อยอดความรู้ของคุณได้มาก คุณสามารถเพิ่มพลังสมองด้วยการออกกำลังกายสมอง แบบเดียวกับที่คุณเพิ่มมัดกล้ามให้กับร่างกายด้วยการออกกำลังกายนั่นแหละค่ะ และที่สำคัญไม่มีขีดจำกัดว่าคุณจะพัฒนาสมองได้มาก หรือได้เร็วเพียงใด เว้นแต่ว่าคุณจะสร้างขีดจำกัดนั้นขึ้นมาด้วยตัวเอง วัตถุดิบสำคัญสำหรับการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนั้น บรรจุอยู่ในพลังกาย พลังความคิด และพลังอารมณ์ของคุณ ร่างกายก็เปรียบเสมือนกับเครื่องจักรที่ใช้อาหาร น้ำ และการพักผ่อนเพื่อสร้างพลังงาน และคุณก็ต้องนำพลังงานที่ว่าไปใช้สำหรับทำงานสำคัญให้เสร็จลุล่วง ทั้งในชีวิตส่วนตัว และหน้าที่การงาน ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณพักผ่อนอย่างเต็มที่ คุณย่อมสามารถทำงานได้มากกว่าตอนที่คุณรู้สึกเหนื่อยจนหมดเรี่ยวแรง 2 เท่า 3 เท่า หรือว่าแม้แต่ 5 เท่าเลยด้วยซ้ำ หากคุณต้องการเป็นคนที่มีความสุขและก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในสิ่งที่คุณต้องทำก็คือ การปกป้องและรักษาระดับพลังงานในตัวของคุณให้เต็มเปี่ยมอยู่เสมอนะคะ ความจริงก็คือว่าประสิทธิภาพในการทำงานของคุณจะเริ่มถอยหลังจากการทำงานติดกันประมาณ 8 หรือว่า 9 ชั่วโมง ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ การทำงานต่อเนื่องจนดึกดื่น อาจจะทำให้คุณทำผลงานได้น้อยลงเรื่อยๆ แต่กลับต้องใช้เวลามากขึ้น ยิ่งคุณเหนื่อยล้ามากเท่าไหร่ ผลงานของคุณก็จะยิ่งมีคุณภาพย่ำแย่ และก็มีข้อผิดพลาดมากเท่านั้น เมื่อถึงจุดหนึ่ง คุณจะรู้สึกว่ามาถึงทางตัน และก็ไม่สามารถทำงานต่อไปได้อีก มันก็คล้ายๆกับถ่านไฟฉายที่ถูกใช้จนหมดเกลี้ยงนั่นแหละค่ะ แต่ละคนจะทำงานได้ดีที่สุดในช่วงเวลาที่แตกต่างกันไป คุณต้องค้นหาช่วงเวลาดังกล่าวให้เจอนะคะ และก็บังคับตัวเองให้ทำงานที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลานั้น คนส่วนใหญ่ทำงานได้ดีที่สุดในช่วงเช้าหลังจากได้นอนเต็มอิ่ม บางคนทำงานได้ดีในช่วงบ่าย แต่ก็มีคนจำนวนหนึ่งที่ทำงานได้อย่างสร้างสรรค์ และก็มีประสิทธิภาพในช่วงเย็นหรือว่าช่วงกลางดึก เหตุผลหลักที่ทำให้เราผัดวันประกันพรุ่งก็คือความเหนื่อยล้า การดันทุรังทำงานในยามเหน็ดเหนื่อยนั้น มันไม่ได้ส่งผลดีเลย เพราะคุณจะไม่มีพลังและก็ไม่มีความกระตือรือร้นหลงเหลืออยู่ เครื่องยนต์เย็นเฉียบติดเครื่องยากฉันใด ตัวคุณเองที่กำลังเหน็ดเหนื่อยก็ติดเครื่องยากฉันนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกเหนื่อยกายเหนื่อยใจกับงานที่มันกองพะเนินเทินทึกอยู่ตรงหน้า ที่คุณนั้นจะต้องทำให้เสร็จภายในเวลาอันน้อยนิด ก็ให้หยุดพูดกับตัวเองว่าฉันจะทำเท่าที่ทำได้ก็แล้วกัน บางครั้งวิธีที่ดีที่สุดก็คือการกลับบ้านเร็วๆ แล้วก็รีบเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ นอนรวดเดียว 10 ชั่วโมงไปเลย มันก็จะเติมพลังของคุณให้ฟื้นคืนมา และก็ช่วยให้คุณทำงานได้มากกว่าเดิม 2-3 เท่าในวันรุ่งขึ้น แถมยังมีคุณภาพดีขึ้นอีกด้วย ซึ่งเทียบไม่ได้เลยกับการฝืนทำงานหามรุ่งหามค่ำ ทั้งๆที่สมองและร่างกายไม่ได้เอื้ออำนวย นักวิจัยจำนวนมากเผยว่า ชาวอเมริกันโดยเฉลี่ยนอนไม่เพียงพอเมื่อเทียบกับปริมาณงานที่ทำ ชาวอเมริกันนับล้านล้านทำงานอย่างไร้ประสิทธิภาพ เพราะว่าหักโหมมากจนเกินไปและก็ไม่ค่อยได้พักผ่อน วิธีการอันชาญฉลาดที่สุดที่คุณสามารถทำได้ก็คือการปิดโทรทัศน์ แล้วก็รีบเข้านอนก่อน 4 ทุ่มทุกคืนวันทำงาน บางครั้งการนอนหลับนานขึ้นอีก1ชั่วโมง ก็เปลี่ยนชีวิตของคุณได้อย่างสิ้นเชิง กฎข้อที่1ก็คือว่าในแต่ละสัปดาห์ให้หาวันว่างๆ1วันเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์ก็ได้ ในวันนั้นคุณจะไม่อ่านหนังสือที่หนักหัว สะสางงานที่ค้างๆ ติดต่อกับที่ทำงานหรือว่าทำอะไรก็ตามที่สูบพลังสมองของคุณจนแห้งเหือด ในทางตรงกันข้าม ก็ให้คุณไปดูหนัง ไปออกกำลังกาย ไปอยู่กับครอบครัว หรือว่าเดินเล่น หรืออาจจะทำกิจกรรมที่ช่วยสมองนั้น ปลอดโปร่ง และก็ได้มีโอกาสฟื้นคืนพลัง ใช้วันหยุดของคุณให้คุ้มค่า ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ วันหยุดเทศกาล หรือว่าวันลาพักร้อนก็ตาม หาเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อน และก็เติมพลัง เพราะการทำงานของคุณจะมีประสิทธิภาพสูงสุด หลังจากได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ หรือว่าวันลาพักร้อนยาวๆ การเข้านอนแต่หัวค่ำในวันทำงาน การตื่นสายในวันหยุด และการหาวันหยุดเต็มๆ1วันต่อสัปดาห์ มันก็จะช่วยฟื้นฟูพลังในการทำงานของคุณ พลังที่เพิ่มขึ้นจะช่วยให้คุณเอาชนะนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง เริ่มต้นทำงานสำคัญได้เร็วขึ้น และก็มีความมุ่งมั่นอย่างเต็มเปี่ยม ซึ่งคุณจะทำเช่นนั้นไม่ได้เลย หากคุณรู้สึกเหนื่อยล้า นอกจากร่างกายของคุณจะต้องการการพักผ่อนที่เพียงพอแล้ว มันยังต้องการสารอาหารที่มีประโยชน์ด้วย จงเริ่มวันใหม่ด้วยอาหารเช้าที่มีโปรตีนสูง ไขมันต่ำ คาร์โบไฮเดรตน้อย กินสลัดกับปลา หรือว่าไก่ในมื้อเที่ยง หลีกเลี่ยงน้ำตาล เกลือ ผลิตภัณฑ์ที่มีแป้งขาวเป็นส่วนประกอบ ขนมหวาน น้ำอัดลม ลูกอม และก็ขนมกรุบกรอบทั้งหลาย จงเลือกกินแต่อาหารที่มีประโยชน์ อย่างที่นักกีฬาระดับโลกเขากินก่อนลงแข่งขัน เพราะคุณเองก็ต้องการอาหารที่มีประโยชน์ก่อนเริ่มทำงานในแต่ละวันด้วยเช่นกัน จงตั้งเป้าว่าจะออกกำลังกายให้ได้ 200 นาทีต่อสัปดาห์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับมาตรฐานสำหรับการรักษาสุขภาพ นั่นก็เท่ากับว่าคุณต้องออกกำลังกายประมาณ 30 นาทีต่อวัน คุณอาจจะเดินออกกำลังกายก่อนหรือว่าหลังการทำงาน หรือไม่ก็หาเวลาเดินไปเดินมาระหว่างวัน หรืออาจจะเป็นการว่ายน้ำ การเข้าฟิตเนส หรือว่าเล่นกีฬาชนิดใดก็ได้ แต่ควรทำให้เป็นกิจวัตรประจำวัน ราวกับเป็นการประชุมที่พลาดไม่ได้เลย การกินอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และก็การพักผ่อนให้เพียงพอนั้น จะช่วยให้คุณทำงานได้มากขึ้น ดีขึ้น และก็ง่ายขึ้น แถมยังรู้สึกพอใจกับการทำงานอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน การเริ่มทำงาน ยิ่งคุณรู้สึกดีมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งผัดวันประกันพรุ่งน้อยลง รวมทั้งรู้สึกกระตือรือร้นที่ทำงานให้เสร็จ และก็หันไปทำงานชิ้นต่อไปได้มากขึ้นเท่านั้น ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตาม การมีพลังอย่างเต็มเปี่ยม จะช่วยให้คุณทำงานนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความสุข และก็ประสบความสำเร็จมากกว่าที่เคยเป็นมา สรุปนะคะ อย่างแรกเลยข้อที่ 1 คุณจะต้องวิเคราะห์ระดับพลัง และก็ประเมินนิสัยที่มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพของคุณ จงตั้งใจอย่างแน่วแน่ ที่จะเพิ่มพลังและก็ปรับปรุงสุขภาพของคุณให้ดีขึ้น โดยถามคำถามต่อไปนี้นะคะ อะไรที่ฉันควรทำมากขึ้น อะไรที่ฉันควรทำน้อยลง อะไรที่ฉันยังไม่ได้ทำแต่ควรที่เริ่มทำ หากอยากทำผลงานให้มันออกมาได้ดีที่สุด และอะไรที่ฉันทำอยู่ในตอนนี้ แต่ควรที่หยุดทำหากอยากจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น ข้อที่ 2 ก็คือ เลือกกิจกรรมหรือว่าพฤติกรรมออกมาหนึ่งอย่างที่สามารถเพิ่มพลังและก็ปรับปรุงสุขภาพของคุณให้ดีขึ้น และก็หมั่นทำซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัย จากนั้นจึงค่อยเลือกกิจกรรมหรือว่าพฤติกรรมอีกอย่างที่คุณต้องการที่จะพัฒนา แล้วก็เริ่มลงมือทำซะ ไม่ว่าคำตอบของคุณจะเป็นอะไรนะคะ ก็อยากจะให้คุณเริ่มทำเลยตั้งแต่วันนี้